เชียร์
Cheers
ครับ
หมดแก้ว
เป็นการ
ว้าวหมด
รถเมย์
เป็นการชนอะไรเพื่อสุขภาพก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้อะนะคะ
กันเลย
อืม
อะไรที่มันดีต่อสุขภาพมักจะไม่ค่อยอร่อยอะครับ
เป็นไงครับ
แต่มันดีต่อสุขภาพ กินหมดด้วย
เป็นไงครับ
ปกติกินมันมันไม่ค่อยมีขมมันติดขมอะมันขมอยู่ในคอด้วยอะ
เออ
ผักผลไม้มีประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าบางทีเนี่ย
รถเมย์ครับคือถ้าเราไม่มีเวลา
แต่ตอนนี้ผมมีวิธี
พวกเราค้นพบใช่
เป็นวิธีที่อร่อยแล้ว
อืม
ใช่
ก็ไม่เสียเวลาด้วย
อ่า
ครับผม
นะครับ
อะไรเหรอครับ
นั่นก็คือ
ครับผม
ไฟเบอร์แลก เอส ครับผม
S
มีมาให้ดูไหมครับว่าเป็นอะไร
ใช่ครับ
มีครับผม
<laughs>
มา
ไฟเบอร์แลกเอสนี
เย้
นี่ครับผม
่
<laughs> ครับผม
โอ้โหนี่จากเยอะๆตะกี้เนี่ย
ใช่ครับ
เหลือแค่นี้
ใช่เหลือแค่นี้เอง
ยอมเลยครับผม
ในซองเนี่ยนะฮะจะมีใยอาหารอยู่ถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็หนึ่งซองเนี่ยจะมีผักผลไม้รวมอยู่ถึง สี่สิบห้า ชนิด ผักผลไม้ที่แบบว่าอย่างใบแปะก๊วยอย่างเงี้ย แล้วก็ผงข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือไซเลียมฮัก จะให้นึกถึงกับเม็ดแมงลักครับผม พองกว่าเม็ดแมงลักถึง ห้าสิบ เท่าครับ สามารถทำให้เราอิ่มง่ายขึ้น
อ่า
ครับผม แล้วก็คือออกมาพร้อมกับตอนที่เราถ่ายออก
ใครที่กลัวน้ำตาลหนึ่งซองให้แคลอรี่แค่สามสิบแคลอรี่เท่านั้นเดี๋ยวผมจะชงให้ดูครับนี่แค่ฉีกปุ๊บ
สามสิบแคลเอง หนึ่งซอง
ใส่เข้าไป
ก็คือ
ปิดฝา ปุ๊บกด
โอ้มันมีโอ้
ด้วย
ปั่น
มันตีให้
นี่
นี
เลย
เก๋นะเนี่ยปั่นแก้ว
่ มีปั่นให้
นี่ครับ
ปั่นในตัว
เสร็จสรรพนะครับ
ครับผม
อ่า
พอเวลาเราเรากินเข้าไปแล้วเราถ่ายทุกวันเนี่ย
อืม
รสชาติเป็นไงครับนะอร่อยนะครับ
อืมอร่อย หอมหวานลื่นนะฮะ
ใช่ ครับผม
ใช่ครับ
ใช่
เอ่อแล้วก็สดชื่น
การที่เราได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์สูงๆเนี่ยย่อมดีทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับก็ต้องควบคู่มากับการ
ค่ะ
ออกกำลังกาย
ทานอาหารที่มีประโยชน์ทานอาหารให้ครบห้า
อ่าถูก
ห้าโมง
หมู่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็พัก
ครับผม
ใช่
ผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าทำอย่างที่พี่สองคนทำมาก็คือกล้ามก็จะชัดเพราะบางทีเนี่ยเราเห็นในภาพอยากเห็นของจริงนิดนึงว่ามันชัดจริงหรือเปล่า
อือหือ
ของมันต้องมี
อืม
ครับผม
อืม
โชว์เลยมา
อ้าวเต้จัดการเลย
โอ้ยไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เยอะ
โอ้ยชัดมากอ่ะ
โอ้โหโอ้โหจริงๆด้วยเนี่ยแข็งโป๊กเลย โอ้
นี่ก็โอเค
โอ้ย
นี่เล่นหน่อยเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย
แข็งเหมือนกันนี่
นี่
ครับผม
ไม่เจ็บครับ
โอ้เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วครับ
ทั้งหมดนี่ของอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมให้คุณอาเลยครับคุณอาครับผม
ขอบคุณมากครับ แหมรอตั้ง
<laughs> ก็
ทำแบบนั้น
นานไม่ คิดว่าจะไม่พูดแล้ว
อ๋อ
ทั้งหมดนี้ให้คุณอาเลยครับและใน
ขอบคุณ
ครับผม
วันนี้นะครับผม
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็ได้เหมือนกัน
ใช่เรามีโปรครับสำหรับ
นะครับผม
มีโปรโมชั่น
รายการ
มีโปร
อะไรอ่
ตี
โมชั่นอะไร
าตีสิบเดย์
สิบเดย์เลยครับผม
อืม
ครับผมไฟเบอร์แลกเอสนะครับผมห้ากล่องครับปกติ สามพัน กว่าบาท
ค่ะ
ห้ากล่องหนึ่งสองสี่ห้า
แต่วันนี้นะครับลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะรายการตีสิบเดย์นะครับโทรมาตอนนี้นะครับแถมฟรี พีไฟเบอร์อีก
เอส พี Fiber เป็นเม็ดครับผม
สองกระปุกครับผม
ครับผม
แล้วก็ไฟเบอร์แลก เลมอน
อันนี้เป็นมะนาวเลมอนนะครับ
ครับอีก สอง กล่อง
ค่ะ
ครับผม
แล้วเราแถมนี่ด้วยครับ แก้วปั่นอัตโนมัติอีกหนึ่งใบ
แก้วปั่นนะครับอัตโนมัติเนี่ยครับ
โอ้ดีมาก
เท่ากับ
สนุก
ซื้อ
ซื้อ
ว่า
ห้าแถม
ห้า
ห้า ครับ
โทรมาที่ ศูนย์สอง นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่หกสองสี่สี่ นะครับ หรือ ไลน์ at วี อาร์ ยี่สิบสี่ ครับ
เซตนี้นะครับ ทานได้ถึง สาม เดือนเลยนะครับผม
ว้าว
ว้าว
สามเดือนพันเก้าร้อยเก้าสิบเอง
คุ้มมากๆครับ ใช่ครับผม
ครับผม
ละ
ทั้งหมดนี้คือสาระประโยชน์ล้วนๆขอบคุณเป็นอย่างมากครับกับปั้นกับเต้คร
ครับผม
ขอบพระคุ
ั
ขอบคุณ
ณครับสวัสดี
บขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับรถเมล์ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ